สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่โต้ง IndyFarm นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปโหลด คลิป มาประมาณ2สัปดาห์นะฮะ เนื่องจากติด ปัญหาบางอย่างนะครับ ก็เราก็กลับมา ทำตรงนี้กันต่อนะครับ มันมีปัญหาและอุปสรรคหลายๆอย่างนะเข้ามามันก็ทำให้บางทีเราอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง แต่ก็มันก็ต้องผ่านไปนะมันผ่านมาแล้วมันก็ต้องผ่านไป วันนี้ เมื่อวานผมกลับมาที่บ้านนี่ที่ ก็คือน้ำเริ่มแห้งอีกแล้วตรงนี้พอดีเครื่องสูบน้ำที่ขอยืมเขามาเมื่อว่าเขาก็เอากลับเข้าไปทีนี้เราก็เลยต้อง มา ซื้อเครื่อง เป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะฮะเป็นเครื่องที่ติดสำหรับ เครื่องมือต่างๆอย่างเช่นเครื่องสูบน้ำหรือว่า อุปกรณ์ที่เราต้องใช้เครื่องต้นกำลังตัวนี้ เมื่อวานก็เลยไปเดินดูมาช่วงบ่าย กลับมาก็เย็นมืดแล้วก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าเมื่อวานกลับมาก็ทำการฝังท่อนะฝังท่อน้ำตรง ช่องตรงนู้นที่เคย ทำเป็นร่องน้ำไว้ วันนี้ก็เลยจะมาติดตั้งเครื่องตัวนี้แล้วเพื่อที่จะไปสูบน้ำจากสระขึ้นมานะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ4จังหวะยี่ห้อ Bison เป็นเครื่องยนต์ 5.5 แรงเป็นเครื่องจากจีนนะฮะแต่ก็คือถ้าอย่างที่รู้กันนะครับของจีนคุณภาพก็อย่างว่าแหละฮะแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกรด A นะเป็นเกรด A เป็นเครื่องยนต์ที่ จะพูดง่ายๆว่าทำเลียนแบบเครื่องยนต์ของ Honda ทุกประการ นะฮะ อะไรต่างๆก็คือใช้ของ Honda ได้เลย นะครับ ทีนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องของวัสดุแล้วล่ะที่ว่าจะ แข็งแรงทนทานแค่ไหน นะฮะ ซึ่งราคามันต่างกว่ากันค่อนข้างเยอะก็เลย เอามาลองใช้ดูครับเพราะว่าเราไม่ได้ ของผมมัน งานที่นี่มันไม่มากนะและไม่ได้ใช้ต่อเนื่องกันในเป็นเวลายาวนานก็คือ ก็คงน่าจะพอใช้ได้แหละ เพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าก็ไม่มี feedback ในทางที่ไม่ดีกลับเข้ามา ก็เอามาลองดูนะครับ อันนี้ครับน้ำมันเครื่องในตำนาน ไดเกียวนะ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
นี่คือ สูบน้ำขนาด6นิ้วนะ6นิ้วเป็นท่อสูบน้ำตัวเก่าที่มันมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เห็นมันเขาวางทิ้งไว้ก็เลยไปเอามาขโมยมาจิกมา เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องตัวนี้นะฮะเอามาใส่ นะจะมาประกอบเข้ากับตัวนี้ ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับ เครื่องยนต์ที่ซื้อมา ติด ตั้งกับเครื่องสูบน้ำเดิมที่มีอยู่ แรงครับใช้ได้ อย่างว่าครับของใหม่ อะไรก็ดีหมด สูบน้ำขึ้นมาดันจนท่อขนาดท่อหน้า10นี่ ไหลไม่ทันเลย ก็ช่วงนี้ก็สูบน้ำตรงนี้ได้ครับเพราะว่า ได้ยินเสียงไหม มีคนเขาสูบน้ำจากคลอง สงสัยชลประทานคงปล่อยน้ำมาวันนี้ สูบไป มันจะมีนาอยู่ข้างหลังที่ตรงนู้น ฝั่งตรงข้ามกับบ้านมันจะมีทุ่งนา ก็คือ เขาจะสูบผ่าน ร่องน้ำตรงนี้ ซึ่งเดิมเนี่ยมันเป็นร่องน้ำของที่บ้านนี่แหละแต่ตอนนี้ก็คือ มันใช้กับ นาที่เขาทำอยู่ข้างหลังได้เขาก็เลยปล่อยให้เขาใช้กันไป นะ ซึ่งมันไม่ใช่ลำรางสาธารณะนะแต่ว่ามันก็โอเคครับก็ใช้กันได้เพราะว่าเขาใช้กันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วแต่เราไม่ได้ยกให้เป็นลำรางสาธารณะ เราก็ได้ผลประโยชน์ด้วยเพราะว่าเขาสูบมาน้ำมันก็จะเข้าที่สระนี้ สระที่อยู่ด้านหลังที่ของเราตรงนี้ ก็คือเราก็ ไม่ต้องสูบน้ำเข้ามาตรงนานี้แต่วันนี้ คือเรา ซื้อเครื่องมาแล้วก็ ถือโอกาสทดลองไปด้วยในตัว นะก็ถือว่าใช้ได้ แรงดีฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอามาดัดแปลงใช้กับ เครื่องมือที่เรากำลังจะทำขึ้นมาอีก นะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมน้ำเริ่มมาแล้ว ในส่วนดินตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะต้องมาเอาแมคโคร มาปรับ ให้กลับสู่สภาพเดิม แล้วก็ เนี่ย ลอกดินพวกนี้ ดินที่เครื่องสูบมันดันขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เพื่อให้ น้ำมันไหลได้สะดวกขึ้น หญ้าเต็มหัวคะนาเลยนะ เดี๋ยววันนี้ต้องตัดหญ้าออกด้วย ข้าวเดือนกว่าๆอาจจะไม่เขียวเหมือน หน้าคนอื่นเขานะฮะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็ใช้ได้ เนี่ย ถ้าเราทำร่องไว้แบบนี้ เนี่ย เราจะลงมาเนี่ยถอนหญ้า ง่ายมาก แล้วหญ้ามันก็จะไม่ค่อยขึ้นเยอะ เนี่ยข้าวที่เราซ่อมไว้ครั้งนั้นนะฮะ มันค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าที่เราหว่าน แล้วมันก็จะดูเขียวกว่าที่เราหว่านไว้ นะฮะ ทำครั้งต่อไปน่าจะเป็นการหยอด อย่างเต็มระบบ เพราะผมดูแล้วหว่านสู้ไม่ได้ คงจะต้องเป็นหยอดนะ ถ้าจะมาดำสงสัยจะไม่ไหว ปวดหลังตายแน่
A few moments later.
งานต่อเนื่องจากเมื่อวานนะ ก็คือการปรับ พื้นที่ตรงนี้หลังจากที่ วางท่อ ไปเรียบร้อยแล้วนะ จะสังเกตนะน้ำขึ้นจากเมื่อวานนี้ น้ำที่เขาสูบจากคลองชลประทาน นะก็จะเข้ามาในบ่อในสระนี้ นะ ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น น้ำก็จะไหลนะ เข้าไปในนา ของเราด้วย เมื่อวานก็ ตัดหญ้านะบนคันนา ตรงที่ หมาน้อยเดินอยู่นู้นตรงนู้นนะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย นะครับ ต้นข้าวก็โตขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยในจุดที่มันไม่เบียดกันเนี่ย ต้นเนี้ย นะฮะมันจะแตกกอ ถ้าข้าวมันไม่เบียดกันมันจะแตกกอเยอะ แต่ดูตรงนี้นะเนี่ย ตรงนี้ต้นจะเล็กกว่า ซึ่งมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการทำนาหยอดหรือนาดำเนี่ย มันดีกว่านาหว่าน แต่ก็ขั้นตอนมันก็ยุ่งยากมากกว่า นะฮะ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่า เมื่อถึงเวลาที่จะออกรวงแล้วเนี่ย จะเป็นยังไง ต้นข้าวอาจจะไม่เขียวเหมือนปุ๋ยเคมีนะฮะ แต่ก็แข็งแรงใช้ได้ ตรงนี้เมื่อวานมีเป็นป่าหญ้านะครับมันขึ้นหลังจากที่เรา สางป่าเรียบร้อยแล้วเราปล่อยไว้แล้วก็คือต้นหญ้านะมันขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งแล้ว วันนี้ก็เลย ถือโอกาสเอา B2140 นะฮะ มาปั่นดิน ตีหญ้า นะฮะ ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวเอง ถ้าลำพังเรา ตัดหญ้าเองสงสัยไม่เสร็จตรงนี้ อันนี้เราถือว่าได้พรวนดินไปด้วยฮะ จากเดิมนี่เดินแข็งมากเลยพื้น พอเราตีดินเรียบร้อยแล้วพื้นจะนิ่มขึ้นเยอะ เดี๋ยวก็จะรดน้ำนะต้นกล้วยนี้สักหน่อยเพราะว่ามันแล้ง อันนี้ไผ่นะเพื่อน อดุล ให้ไม่พอนะมาปลูกให้ด้วยกลัวไม่เป็น สองต้น เห็นเขาบอกเป็นไผ่กิมซุงหรืออะไรก็ไม่รู้ ก็ไผ่พวกนี้จะโตเร็วใช้เวลาไม่นานนะฮะ ไม่กี่ปีก็เต็มกอใหญ่แล้ว เอา ลำมาใช้ได้ตัวนี้ ใช้ได้ทั้งลำทั้งหน่อใช้ได้หมด เดี๋ยวรดน้ำ ต้นกล้วยกันก่อน อ้อก่อนอื่น ต้องเอาสูบขึ้นด้วยฮะสูบเครื่องสูบน้ำ เพราะเราไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยว เครื่องจะมีขาหายไปจากตรงนี้ ฮะ เดี๋ยวเอารถไถไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวมาแบก เครื่องสูบน้ำนี้ขึ้น สำหรับ งาน ท้ายที่ ตรงนี้วันนี้ก็ น่าจะแค่นี้แหละฮะ เพราะว่าคงจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้ไม่ได้ เวลามีจำกัดแล้วก็ มันไม่มีอะไรที่เราจะน่าถ้า เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็คือทำได้แค่นี้ก็ไปแค่นี้ครับนามีน้ำเข้าแล้วเรียบร้อยอะไรแล้ว นะฮะเปียกสลับแห้งจริงๆครับเพราะว่า ไม่มีน้ำเข้ามาก็เลยกลายเป็นเปียกสลับแห้งไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมาก ต้นข้าวมีความแข็งแรงใช้ได้ ขาดแค่ความเขียวแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวอีก อาทิตย์หน้า น่าต้นข้าวได้ประมาณ2เดือน ประมาณ2เดือนเราก็ มาหว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับเดี๋ยว ไปทำ ติดสปริงเกอร์ แทนที่ เครื่องตั้งเวลาที่เราทำไปคราวที่แล้วเพราะว่าตัวนั้นใช้ไม่ได้ผลเราเอาไปติดไว้ข้างหน้าแล้วอันนั้น เดี๋ยวเราจะเอาติดสปริงเกอร์ แต่สัปดาห์นี้คงจะต้องเป็น ใช้มือปิดเปิดเอาเดี๋ยวอาจจะต้อง วานหลานหรือเพื่อน ให้มาเปิดให้หน่อยเวลาสักวันสองวันอะไรเงี้ย แต่เมื่อวานทดลองแล้วฮะสปริงเกอร์หัวหนึ่ง ไกลไกลมากเลย ดีกว่า มินิสปริงเกอร์ที่เราติดกับ water timer ตัวนั้น มากเลยตัวเดียวแล้วครอบคลุมได้เกือบทั่วพื้นที่ตรงนั้นเลย รัศมี กว้างเกือบ10 เมตร5 เมตรขึ้น 5-6 เมตรขึ้น เดี๋ยวเราไปติดตั้งตรงนู้นกัน บทสรุปของสปริงเกอร์ ก็คือจะต้อง ใช้ท่อ1นิ้ว เดินนะ ท่อ4หุ่นเนี่ยท่อเล็กเนี้ยไม่ไหว ยิ่งระยะ ยาวเท่าไหร่ ดูฮะ เพราะฉะนั้นคือ เราจะต้องเดินท่อเมน1นิ้ว เข้ามาตรงนี้ เข้ามาบริเวณนี้เป็นท่อ1นิ้ว แล้วค่อยใส่สปริงเกอร์ เนี่ยฮะแบบเนี้ย อันนี้ขนาดใช้ปั๊มดันนะ 1.1 บาร์ เซลล์ขายบอกประมาณเกือบ2 บาร์แม่ สุดยอด เช็คไปเช็คมา 1.1 บาร์ไอ้งามไส้ เนี่ยฮะยิ่งระยะท่อ เราใส่ยาวมากเท่าไหร่เนี่ย แรงดันของน้ำมันจะน้อยลงมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้อง เดินท่อ1นิ้วอย่างเดียวเลย แล้วก็จำนวนตัวสปริงเกอร์ก็จะต้องลดลง เพราะว่าแรงดันน้ำมันมากขึ้น พอแรงดันน้ำมันมากขึ้น การ กระจายตัวของสปริงเกอร์มันก็จะ กว้างขึ้น อย่างน้อยๆก็น่าจะประมาณตัวนู้น สองตัวนี้ สองตัวนี้โอเคพอรับได้ แต่แบบนี้ รับไม่ได้นะจ๊ะ ก็ต้องแก้ไขกันต่อไปครับ ปัญหามีไว้แก้ สำหรับครั้งนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวต้องเดินทางกลับเข้ากรุงเทพอีก ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ